ผมอยากให้การทำงานเนี่ย อย่างที่วันแรกจำได้ไหม วัฏจักรแห่งการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง จำได้ไหมครับเรื่องมีสติรู้ตัว เรื่องมีความละเอียดปราณีตทางจิตใจ นะมีเรื่องความเชื่อมีเรื่องท่าทีมีเรื่องทักษะ นะครับแล้วก็มีเรื่อง ความสามารถ เราทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา มันกระบวนการที่ผมจะฝากไว้เพื่อให้งานของท่านเนี่ยมีพลังมีความหมาย ในอนาคต นะครับ เป็นศูนย์อาจจะเป็นศูนย์ที่ศูนย์เครือข่ายเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ดีเนี่ย เพราะเรารู้อยู่แล้วกระแสโลกเนี่ย นะครับ ยังไงเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ จะตื่นตัวมากตื่นตัวน้อยแค่ไหนแต่รับรองได้ว่า เป็นเรื่องที่จะมีผลต่อไปในทางการค้า ในทางอุตสาหกรรม นะครับ การใช้สารเคมี ก็จะถูกต่อต้านหนักขึ้นเรื่อยๆและดีไม่ดีจะกลายเป็นมาตรฐานสินค้าในอนาคต ระบบนิเวศ ระบบ เกษตรที่ปลอดสารเคมีเนี่ยก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น เมื่อคืนผมดูข่าวของ BBC เขาพูดถึง ต่อไปอาจจะมีการคัดค้านและระงับการใช้ ยาฆ่าแมลง ไม่ให้พ่นแล้วใน EU แล้ว เพราะว่าการพ่นยาฆ่าแมลงจำนวนมากเนี่ย มันทำให้พวกผึ้ง ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันลดปริมาณลง ทีนี้เมื่อผึ้งลดปริมาณลงเนี่ย การที่ผึ้งตัวหนึ่งเท่าที่เราเรียนจำได้ไหมตอนเด็กๆผึ้งตัวหนึ่ง บินไปเกาะเกสรอีกที่หนึ่งไปคลุกเคล้าเกสรโน่นนี่นั่นทำให้การผสมพันธุ์โดยธรรมชาติ ที่มีผึ้งเป็นพาหะเนี่ย มันก็หายตามไปด้วย อันนี้ออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบนแล้ว นี่เราเห็นได้ชัดเจนว่าทิศทางว่าด้วยระบบ เกษตรที่เป็นนิเวศระบบอะไรก็ตามที่ทำลายระบบธรรมชาติระบบนิเวศเนี่ยต่อไปจะถูก ความเข้มงวดของมาตรฐานต่างๆเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกลับเข้ามาสู่วิถีธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย จะกลายเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชยเป็นเรื่องของความล้าหลังหรือถอยหลังเข้าคลองหรอกไม่ใช่มันเป็นอนาคตแล้ว นะครับ การหวนคืนสู่ธรรมชาติรักษา ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย <coughs> คืออนาคตคือการอยู่รอดของมนุษยชาติ มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆจะมากจะน้อยแล้วแต่ทวีป แต่ผมเชื่อว่าต่อไปมาตรฐานโลกมันจะมา เพราะการที่เราเตรียมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ การเห็นคุณค่าของระบบธรรมชาติการเห็นคุณค่าของ วัฒนธรรมประเพณีเดิมๆ จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่อันนี้ขอให้พวกเรามองไว้ นะ เมื่อวานเราก็ทำเรื่องแนวโน้มที่แน่นอนและแนวโน้มที่ไม่แน่นอนกันมาที่ต่างๆแล้ว นะครับผมอยากให้เราไปดูเรื่องแนวโน้มที่แน่นอนเป็นหลัก อะไรที่มาแน่ๆนั่นแหละคือสิ่งที่เราเตรียมรับมือและใช้ประโยชน์จากมันนะ ทีนี้จะทำแบบนี้ได้เนี่ย จะทำโครงการหรือทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจ พอเพียงที่ดีได้ เราจะต้องใส่ใจดูเรื่องแนวโน้มที่แน่นอนที่มาแน่ๆและรวมทั้งกระแสที่ผมพูดถึงเรื่องของโลก ในแง่ที่จะ ด้านหนึ่งจะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอันที่สอง ผมยืนยันได้ว่าการบริโภคในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกาเนี่ยเขาจะเข้มงวดกับการเอาเปรียบ การใช้แรงงานเด็ก การ เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรทั้งหลายเนี่ยสินค้าต่างๆที่ทำแบบนี้จะต้องถูกแอนตี้ จากผู้บริโภค ครับจะเป็นมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานที่เราจะมาทำล่ะ ก็หมายความว่าเวลาเราจะทำสิ่งใดเนี่ยเราต้องมองว่าแนวโน้มแห่งอนาคตไปทางไหน และเราก็เตรียมรับมือเมื่อเรารู้ชัดว่าแนวโน้มแห่งอนาคตเนี่ย มันไปในทิศทางที่หนึ่งให้คุณค่ากับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น สองให้คุณค่ากับเรื่องของความคิดจิตใจและจริยธรรมของผู้ผลิต นะครับของผู้ผลิตและของผู้บริโภคมากขึ้น สามเน้นเรื่องคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าโลกเนี่ยมันไม่สามารถใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองได้สิ่งที่จีนพยายามทำอินเดียพยายามทำอีกไม่ช้าก็ต้องถูกต่อต้านด้วยกระแสโลกไม่ช้าก็เร็ว มันประเทศใดก็ตามที่หนีไปในทางคุณภาพหนีไปเรื่องของความคิดที่ดีจริยธรรมที่ดีการผลิตสินค้าที่มีมาตรฐาน นะครับที่ไม่ทำลายธรรมชาติไม่เอาเปรียบผู้อื่นเนี่ย เป็นการเตรียมตัวไปในอนาคตนะครับ รวมทั้งประเทศใดก็ตามมีความสามารถในการผลิตที่ใช้พลังงานน้อย หรือใช้พลังงานหมุนเวียนก็ จะได้รับการพิจารณามากขึ้นคอยดูก็แล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นอันแรกเราต้องตระหนักรู้ในกระบวนการต่างๆว่าโลกแห่งอนาคตไปทางไหน ทีนี้ผมอยากให้พวกเรา กลับเข้ามาถึงเรื่อง สิ่งที่ผมจะเป็นให้ความรู้สุดท้ายเรื่อง3มิติ3ระดับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับเวลาเราทำเนี่ย ขอให้สนใจ3มิติไว้เสมอ มิติแรก มิติ I ตัวฉัน ไม่ว่าทำสิ่งใดดูตัวฉันก่อน นะครับ เพราะเราเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มไม่ว่าเป็นผอ.เป็นครูนะครับ หรือเป็นผู้นำชุมชนอะไรก็แล้วตัวฉันเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่เสมอ ในการคิด ในการมีวิสัยทัศน์ในการมีจินตนาการเพราะเมื่อวานถึงเริ่มต้นด้วย วิสัยทัศน์ของฉันภาพอนาคตของฉันคุณอยากเห็น ตัวเองเป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไง ชุมชนที่ตัวเองอยู่เป็นยังไงโรงเรียนที่ตัวเองอยู่เป็นยังไงเริ่มจากตัวฉันก่อนเพราะถ้าฉันเปลี่ยนแปลง <coughs> ฉันเปลี่ยนตัวฉัน โลกก็เปลี่ยนตามฉันไปด้วย นะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้เปลี่ยนตนเอง จากกษัตริย์ธรรมดา มาเป็น โพธิจิตผู้ที่ตื่นรู้ ครับสภาวะหลายสิ่งหลายอย่างของโลกก็เปลี่ยนตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยจะสำคัญเสมอ และพวกเราก็จะมีบทบาท ไม่ว่าท่านจะเกษียณในปีนี้ปีหน้าหรือปีโน้น มันสิ่งที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย เป็นมรดก ให้คนรุ่นหลังให้คนที่มาสืบต่อไปจึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ I ทำสิ่งใดพิจารณาตัวฉันก่อน I อันที่สองดู V V ในที่นี้คือเห็นความเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นทีมเป็นชุมชน เป็นเครือข่าย คุณทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าคิดแค่ตัวเอง เพราะตัวคุณมันจะยืนอยู่ได้เมื่อมีผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีตัวฉันเนี่ยตัวฉัน ตัวกูของกูไม่มีหรอกถ้าไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง คุณจะไม่มีทางที่จะรู้ว่าคุณเนี่ย เป็นคนเสียสละ หรือเป็นคนเห็นแก่ตัวถ้าไม่มีผู้อื่นมาเปรียบเราต่าง พึ่งพากันและกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าทำสิ่งใดอย่ามองแค่ตัวฉันอย่างเดียว มองเห็นทีมของตัวเองมองเห็นชุมชนของตัวเองมองเห็นโรงเรียนตัวเอง V ส่วน it นี่คืออะไร it คือผลลัพธ์ที่เราปรารถนา อาจจะเป็นสิ่งของเป็นโครงการเป็นผลิตภัณฑ์ เป็น it ได้หมด ชัดไหมครับ เอาแค่3มิติก่อนชัดเจนป่ะ I V it ชัดไหม ไม่มีการมาทำทีนี้ที่ผ่านมาในการทำงานจำนวนมาก ผมเคยไปทำเทรนนิ่งให้หลายกลุ่ม พอเอาเรื่องนี้ไปใช้ปั๊บโอ้ผมเนี่ยบอกว่า อาจารย์ที่ผ่านมาไม่มีไอกับอิด ตัวฉันและอยากได้ผลงานมันไม่มีวีเลยยิ่งทำไปเพื่อนยิ่งหายยิ่งทำไปทีมยิ่งพัง ยิ่งทำไปไม่มีใครคบด้วย ได้ผลงานก็จริงได้ผลลัพธ์แต่อะไรครับเป็นผลลัพธ์ที่ตัวเองโดดเดี่ยว และต่อไปก็เซ็งเพราะว่าไม่มีใครมาร่วมมือเพราะคุณไม่ได้คิดมิติของความสัมพันธ์กับผู้อื่น คิดเรื่องตัวฉัน คิดเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นและคิดถึงประสิทธิภาพและสมรรถภาพในการทำงานอิทเนี่ยเป็นผลลัพธ์ของสมรรถภาพ เป็นเรื่องผลลัพธ์ของประสิทธิภาพนึกออกไหม เป็นผลลัพธ์ของประสิทธิภาพของ I และประสิทธิภาพของ V จึงออกมาเป็นตัวนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อย่างถ้าฟังเมื่อวานเรื่องของโรงเรียนที่ หนองหญ้าปล้องใช่ไหมครูมี6คนเพราะโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ถามว่าโรงเรียนนี้อยู่ได้ จากอะไรบ้าง ข้าวเปลือก10 ตัน อันนี้คือ V ของเขาไม่ใช่แค่ครู 6 คนแต่ V ของเขามันครอบคลุมถึงอะไรครับถึงชุมชน อันนี้มันเห็นชัดเจนมาก งั้นผลลัพธ์ของคุณไม่มีตัวนี้หรอกอย่าไปคิดว่าเก่งแน่ทุกเรื่องมันมีผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ชัดไหมสามมิติ มันท่านต้องตระหนักตลอดเวลา สามมิตินี้ต้องควบคู่ไปในการทำงานทุกครั้งแล้วผมยืนยันว่าท่านจะไม่มีวันล้มเหลวในชีวิต ทีนี้สามระดับมีอะไรบ้าง สามระดับมีอะไรบ้างหนึ่งระดับที่อยู่เป็นเบื้องเป็นพื้นฐานของสรรพสิ่งทั้งหลาย ระดับอันเป็นที่พื้นฐานของสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็คือระดับของความ คุณค่าและความหมาย หรือภาษาอังกฤษ meaning คุณทำสิ่งใด คุณค่าและความหมายของสิ่งนั้นคืออะไร ถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้มันก็สักแต่ทำทำทำ สรรพสิ่งที่มีความหมาย จะมีพลังมากกว่าธรรมดา นะครับ เขาเคยมีคล้ายๆกับ เรื่อง กึ่งอุปมาอุปไมยให้ฟัง มีคนเขาไปเห็นชาย3คนกำลังก่อ อิฐทำโน่นทำนี่อยู่มีคนไปถามว่ากำลังทำอะไร เขาบอกว่ากำลังก่ออิฐชายคนแรกตอบกำลังก่ออิฐ เอาไปถามชายคนที่สองอ้าวคุณทำอะไรอยู่ล่ะ เขาบอกผมกำลังสร้างกำแพง ไปถามชายคนที่สาม อ้าวคุณทำอะไรเนี่ย ผมกำลังสร้างโบสถ์ เพื่อให้คนได้มา พบปะนะครับให้พระได้มาทำพิธีกรรม ก่ออิฐเหมือนกันทั้งสามคน แต่ถามว่าการทำของคนไหนที่มีพลังที่สุดครับ อะไรครับ คนที่สามใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาก่อมันมีคุณค่ามันมีความหมายตรงไหน ชีวิตมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับ ชีวิตมันมีค่ามันมีความหมายเพราะมันรู้ว่าทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร มันมีความหมายยังไงต่อจิตใจของตนเอง นะ ถ้าตัวเองยังไม่เห็นคุณค่าไม่มีความหมายมันก็ทำไปอย่างนั้นแกนๆอันนี้แหละที่เรียกว่าแรงระเบิด ระเบิดจากภายในหรือแรงบันดาลใจคือเห็นคุณค่าและความหมายว่า อ๋อมันมีความหมายยังไง นะ ต่อ ความสุขของตนเองเพราะเราภูมิใจลึกๆได้ทำในสิ่งที่ดีงามสำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เพราะว่าชีวิตนี้มันไม่มีวันจบง่ายๆไอ้สิ่งที่สำเร็จวันหนึ่งก็อาจจะล้มเหลววันหนึ่งสิ่งที่เคยล้มเหลววันหนึ่งก็สำเร็จได้มันเป็นครึ่งๆชีวิตมันเป็นอนิจจัง แต่ ทุกๆครั้งที่คุณทำเนี่ยคุณมีความภูมิใจเสมอ เป็นคุณค่าและมีความหมาย ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ถามตนเอง มันมีความหมายยังไงกับชีวิตฉัน มันให้คุณค่าอะไรกับชีวิตการกระทำ ถ้าตอบตรงนี้ได้นะครับท่านก็เท่าท่านค้นพบเรื่องแรงระเบิด จากภายในแล้ว หรือแรงบันดาลใจไม่ใช่แรงจูงใจที่มาจากข้างนอกแต่มาจากข้างในเพราะคุณหาความหมายมันเจอ นะ เมื่อตัวฉันเจอและฉันสามารถสื่อสารพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆในทีม ปรากฏทั้งทีมเห็นคุณค่าและความหมายร่วมกัน คิดว่าเป็นยังไง คิดว่าเป็นไงครับ ถ้าทีมและชุมชน เห็นคุณค่าและความหมายร่วมกันเป็นยังไง ประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วไม่นอกจากประสบผลสำเร็จมีอะไรครับ
ความร่วมมือร่วมใจ
อะไรครับ นะ
ความร่วมมือร่วมใจ
มีความร่วมมือร่วมใจมีความสามัคคีแล้วยังไงอีกครับ มีพลังขึ้นมาอีกด้วยนะเพราะมันมีความหมาย นะครับพอมันมีความหมายปั๊บเนี่ยไม่ว่ากระทำอะไรที่ยากๆคุณก็กล้าที่จะฟันฝ่ามันต่อไปคุณก็จะไม่ห่วงกับเพราะถ้าไอ้คนที่ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความหมายเจอความอุปสรรคยากลำบากคุณก็โอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ได้เรื่องไม่มีความหมายงั้นทำมาทำไมให้เหนื่อยเปล่าคุณทิ้งเลย แต่ถ้าคนที่มีคุณค่ามีความหมายเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าวิริยะพละคือพลังแห่งความภาคเพียร นะ พลังแห่งความภาคเพียร ตรงนี้มีค่ามาก นะครับ อันนี้ชัดเจนไหมมันนี่คือพื้นฐานทั้งหมดเมื่อตัวฉันเห็นคุณค่ามีความหมายตัวทีมงานเห็นคุณค่ามีความหมายชุมชนเห็นคุณค่ามีความหมาย ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นไงครับ มีค่าและมีความหมายตาม เราจึงเห็นสถาปัตยกรรมโบราณของคนโบราณเนี่ยมีความงดงาม มากกว่าธรรมดา เพราะผู้สร้าง สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารวาดรูปเขียนฝาผนังทำด้วยคุณค่าและความหมายคือพูดง่ายอุทิศตนต่อศาสนาจริงไหม พระจึงงามมากเลย สิ่งก่อสร้างจึงสวยมากเพราะเห็นคุณค่าและความหมาย เห็นไหมครับมันเข้าไปอยู่ในทุกอนูทุกการกระทำของทุกๆครั้ง มันสิ่งนี้ หาให้เจอ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงคุณค่าและความหมายตัวท่านอยู่ไหน ของทีมอยู่ไหนและสิ่งที่เป็นผลลัพธ์อยู่ไหน มันกระบวนการนี้หนีไม่พ้นของการสนทนาพูดคุยกันใช่ไหมเรียนรู้ร่วมกันเข้าใจร่วมกัน เพื่อจะจูนดนตรีให้เข้ากัน เหมือนกับเราเล่นดนตรีนะครับเมื่อวานฟังเสียงกระซิบจากเกลียวคลื่น นะเล่นดนตรีคนละชิ้นแต่ว่ามันสอดประสาน จังหวะมันจะไพเราะ มนุษย์มันร่วมมือกันได้มันก็เหมือนกับเครื่องดนตรีที่เล่นถูกจังหวะถูกโน้ตแล้วมันจะมีความไพเราะ นะครับฝากอันนี้พิจารณาไว้3มิติ3ระดับเริ่มแรกระดับแรกคุณค่าและความหมายต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด ระดับที่2เมื่อได้คุณค่าและมีความหมายแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องสนใจ ก็คือสนใจเรื่องกระบวนการและโครงสร้าง เราจะใช้กระบวนการอะไรดีอะนะ มีโครงสร้างอะไรมาสนับสนุนบ้างไหม โครงสร้างในที่นี้ อาจจะมีตั้งแต่นะครับกฎระเบียบ หลักสูตรฐานเรียนรู้นะ อาคารสนามกีฬาสนามแปลงเพาะปลูก งบประมาณอันนี้เป็นโครงสร้างตีได้หลายอย่าง นึกออกไหมโครงสร้างมันมีตั้งหลายระดับหลายประเภทตั้งแต่เป็นกายภาพ จนถึงเป็นระเบียบวิธี เป็นโครงสร้างได้กระบวนการล่ะ ถ้าคุณเอาทุกกระบวนการให้มีความหมายขึ้นมา เอาแค่ง่ายๆเนี่ย นะครับเราก็เรียนเราก็เคยอาจจะได้ยินเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า คนคนหนึ่งชื่อโฮเวิร์ด การ์เนอร์ โฮเวิร์ด การ์เนอร์นี่เป็นนักการศึกษาที่โด่งดังคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เขาพูดถึงเรื่อง multi intelligence multi intelligence แปลว่าความฉลาดเฉลียวบางคนบอกความฉลาดเฉลียว8ประการ มนุษย์มันมีความฉลาดเฉลียวด้าน คิดเลขเก่ง มีตรรกะเป็นเหตุเป็นผล บางคนมีความฉลาดเฉลียวในการประพันธ์ใช้ภาษาได้ไพเราะเก่ง บางคนมีความฉลาดเฉลียวในการฟัง เสียงต่างๆและสามารถแปลงเป็นดนตรีได้บางคนมีความฉลาดเฉลียวทางกายก็คือเป็นนักมวยเป็นนักวิ่ง นะเป็นนักฟุตบอลอันนี้เป็นความฉลาดเฉลียวทางกาย นะครับทางงานฝีมืออย่างเงี้ย บางคน ไม่มีความฉลาดเฉลียวแต่อะไรครับ เข้ากับเพื่อนเก่งไปไหนเพื่อนรักเพื่อนชอบเขาเรียกว่า social intelligence มีความฉลาดเฉลียวทางสังคม ไม่เก่งสักเรื่องหนึ่งโอ้โหแต่ประสานงานดีมากชวนใครมาทำใครเอาไอ้หมอนี่อยู่ในทีมด้วยนี่งานดีตลอดนึกออกไหม นี่คือความฉลาดเฉลียว8ประการซึ่งมนุษย์ทุกคนเนี่ย อาจจะมีไม่ครบ8แต่อาจจะมี2มี3มีอะไรแต่เขามีทุกคน อยู่ในตัวคนมนุษย์ทุกคน แต่เราเนี่ยไม่เคยถูก ยกขึ้นมาเห็นความเด่นตรงนี้ เราเอาอย่างเดียวฉลาดเฉลียวในการคิดเลขนะ ฉลาดเฉลียวในการคิดตรรกะในวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นความฉลาดเฉลียวที่ เด็กบางคนอาจจะไม่เก่ง คิดเลขไม่เก่งแต่วาดรูปเก่งงานฝีมือดี เขาก็อาจจะเอาดีทางอื่นก็ได้ในชีวิต นึกออกไหมครับอย่างอื่นไม่เก่งแต่อาจจะเก่งภาษาอาจจะเอาดีในทางการประพันธ์ในการ เป็นนักต่อไปเป็นนักเขียนทางด้านอะไรครับ เขาเรียกว่าเป็นพวก Creative Writer ก็ยังได้เขียนบทละคร คำประพันธ์โฆษณาก็ยังได้ เราเนี่ยไม่เคยมองเห็นตรงนี้ การศึกษาของเราเนี่ยทำให้เด็กของเราเนี่ยหดแคบลงความสามารถไม่ถูกใช้ ทั้งที่ธรรมชาติเนี่ยมอบให้กับทุกคนมาแต่นั้นไม่ถูกดึงขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ ท่านก็สามารถแปลงโครงสร้างและกระบวนการของหลักสูตร เนี่ย8ฐานคิดกี่ฐานของท่านเนี่ย ทุกวิชามีคุณค่ามีความหมาย ให้คนได้เรียนรู้ทั้งสิ้นวิชาประวัติศาสตร์ ทำให้เราได้เห็นคุณค่าความหมายที่บรรพบุรุษ สร้างเรื่องราวต่างๆมาให้เรา มันมีเพราะวิชาประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน ทำให้รากของความเป็นมนุษย์รากความเป็นสังคมแข็งแรง สังคมใดที่ไร้รากสังคมนั้นไม่มีวันที่จะ พัฒนาไปได้อย่างสมดุลครับจะถูก อะไรครับกระแสทุนนิยมมันลากไปหมด มันวิชาประวัติศาสตร์ จะเป็นตัวที่ให้รากแก่คน นะวิชาประวัติศาสตร์แยกออกจากวิชาสังคมศาสตร์ไหม วิชาท้องถิ่นไหม แยกออกไหม แยกออกไหมครับ นะ แยกแต่จริงมันแยกไหมล่ะ มีสังคมไหนที่มันไม่มีประวัติศาสตร์ไม่มีความภูมิใจมั้งนะ มันถูกแยกออกจากกันแต่จริงแล้วมนุษย์มันไม่แยก นะแล้ววิชาประวัติศาสตร์แล้วมันเกี่ยวข้องกับดนตรีไหมเกี่ยวข้องกับศิลปะไหม เกี่ยว นะโอ้ศิลปะของเรานะครับอย่างที่ลำพูนโอ้โหสมัยเจ้าแม่จามเทวีสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์มันมีความหมายมายังไงไปยังไงท่านมาจากไหนทำไมมาตรงนี้นะครับเจ้าแม่จามเทวีทำไมเป็นผู้หญิงเก่งแล้วมันมีโอ้โหมันเกี่ยวข้องการเมืองยังไงเราจะเรียนเรื่องรัฐศาสตร์เรื่องการเมืองการปกครองไปด้วย เพราะฉะนั้นในวิชาต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาเข้ามาเล่นได้หมด วิชาชีววิทยาวิชาฟิสิกส์วิชาเลขอันนี้แน่นอนเอามาใช้ได้หมด อยู่ที่ว่าเราเห็นคุณค่าและมีวิธีบูรณาการมันไหม เมื่อเราไม่เห็นคุณค่าเราก็สอนมันไปธรรมดาธรรมดาแต่เราเห็นคุณค่าเมื่อไหร่เราพลิกมันเป็นอย่าง ไม่ต้องอะไรนะครับมีโรงเรียนอย่างโรงเรียนรุ่งอรุณเนี่ย วิชาการเรียนการสอนเขาก็ไม่มีอะไรใหม่เลย เพียงแต่ว่ากระบวนการเขาเปลี่ยน อยากให้เด็กเข้าใจ เรื่องเกี่ยวกับ อะไรครับเรื่องกับคณิตศาสตร์บางโรงเรียนก็เอาเด็กมานะครับ ให้เด็กเล็กๆง่ายๆทำขนมกินขนมเค้ก และในการขนมเค้กเด็กมันต้องเรียนรู้ในการชั่งตวงวัดนึกออกไหมมันก็ต้องบวกลบคูณหารเป็น นึกออกไหมครับจะขายของทำอะไรคุณต้องคำนวณเลขเป็นคุณจะขายสินค้าคุณผลิตสินค้าต้นทุนมาเท่าไหร่ ผลิตสินค้าเสียค่าแก๊สค่ารวมไปเท่าไหร่แล้วถ้าจะขายคุณขายเท่าไหร่เด็กต้องเรียนคำนวณไปด้วยแต่ทำโดยผ่านนะครับ การทำขนม มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นกับมันยังไง นะเพราะฉะนั้นวิชาทั้งหมดเนี่ยบูรณาการกันได้ช่วยสอดประสานกันและกันได้ถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถามว่าวิชาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นของใหม่ไหม ไม่ใช่ใหม่เลย เราบูรณาการเข้ากับทุกวิชาที่สอนได้เขาก็ไม่รู้สึกว่าเขามีภาระเพียงแต่ว่าทำให้มีครับมีกระบวนการที่มีสีสัน มีโครงสร้างบางอย่างมารองรับและมีมีนิ่งมีความหมายให้เด็กมันตระหนักมีความหมายการเรียนก็จะ ไม่น่าเบื่อแล้วคนสอนก็ไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันมีกระบวนการใช่ไหมครับผู้สอน ไม่ได้แต่สอนสอนสอนอย่างเดียวแล้วแต่เป็นผู้อะไรครับเหมือนกับเป็นวิทยากรกระบวนการคอยกำกับดูแลชวนเด็กคุยโน่นนี่นั่นเริ่มตั้งคำถามมันก็จะไปแล้วโดยเฉพาะโรงเรียนประถมเนี่ยจะเป็นกุญแจที่สำคัญเพราะเด็กมันรับรู้พวกนี้ได้เร็วและมันสนุกด้วย แล้วถ้ามันติดตัวไปแล้วต่อไปมัน พอมันเข้า Google เป็นมันก็หาอ่านเป็นทุกเรื่องแล้วมันอยากรู้เรื่องอะไร หัวใจสำคัญของเราคือเราสร้าง inspiration ตัวของเราเห็นงานของเรามีคุณค่ามีความหมายเด็กมันถูกแรงระเบิดจากภายในของครูเนี่ยทำให้มันระเบิดจากภายในด้วยเพราะครูเขามีวิธีการเล่น ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะ สุดท้ายเมื่อตรงนี้ มันมีมีนิ่งผลลัพธ์ของคุณไม่ว่าคุณทำอะไร มีคุณค่ามีความหมายตลอดเวลา มันไม่ใช่เป็นแค่จบโครงการ มันจะมีคนเอาไปสืบทอดต่อ ทำต่อเป็นมรดกที่มีความหมายต่อเพราะเขาตระหนักสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในผลลัพธ์คือหัวใจของผู้ให้ วิญญาณของผู้ให้ นะเหมือนกับท่านเจ้าคุณพุทธทาสทำไมท่านบอกว่า ฉันจะเป็นทาสของพระพุทธเจ้า เพราะเห็นคุณค่าความหมายอันลึกซึ้ง ของพระธรรมของคำสอนพระเจ้าจึงอุทิศตนเองเป็นทาสของพระองค์ และจะรับใช้จนถึงวาระสุดท้าย นี่เพราะเห็นคุณค่าเพราะมันเห็นคุณค่าและความหมายไงอันนี้ก็เหมือนกัน ประเทศชาติจะดำรงอยู่ต่อไปได้เมื่อเขาเห็นคุณค่าและความหมายทั้งหลาย ถ้า เราสร้างคนที่เกิดมาไม่มีคุณค่ามีความหมายในชีวิต มนุษย์คนเหล่านี้จะถูกพัดพาเป็นจอเป็นแหนไปทั้งสิ้น มาถึงตรงนี้ชัดเจนไหมครับสามมิติสามระดับชัดไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่บ้างแล้ว เพียงแต่ว่าต้องตระหนัก ต่อกระบวนการความลึกซึ้งในสภาวะของมนุษย์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมเชิญให้ทุกโรงเรียนนะครับ ขึ้นมาพินิจพิจารณา ดูสิ่งที่ตัวเองเขียนไว้ เลือกเอาแนวโน้มที่แน่นอน นะที่คิดว่าแนวโน้มที่แน่นอนเนี่ยภายใน5ปีนี่มาแน่ๆคือปีจนถึงปี2560ก็แล้วกัน2560เนี่ยแนวโน้มเหล่านี้ นะมันจะหนักจะเบาก็แล้วแต่ นะครับ เมื่อท่านเห็นแนวโน้มที่แน่นอนแล้วท่านก็ช่วยกันคุยต่อเอ๊ะ ไอ้สิ่งที่เราทำกันเนี่ยนะ สิ่งที่เราทำทั้งหลายเนี่ย เรื่องพวกนี้ นะครับทำมา2ปี3ปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่และวิสัยทัศน์ที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะ เราจะแปลงยังไง ให้เป็นเป้าหมายที่จับได้ต้องได้เพราะวิสัยทัศน์นี่มันค่อนข้างยาว10ปีสถานการณ์มันมีสิทธิ์ที่จะพลิกไปพลิกมาได้เพราะมีของความไม่แน่นอนอยู่นึกออกไหม เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง นะครับทำวิสัยทัศน์ให้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน